สวัสดีครับ คลิปนี้ขอพูด เน้นๆนะหลักกฎหมายเน้นๆนะครับสำหรับกรณีที่ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้เพิกถอนแบบใบสั่งและอัตราค่าปรับแบบที่กำหนดอัตราค่าปรับคดีจราจร FC ทั้งหลายที่เป็นทั้งประชาชนและตำรวจก็อยากให้ท่านฟังนะอันนี้ผมจะเน้นๆเรื่องหลักกฎหมายโดยที่ไม่สอดแทรกความเห็นลงไปเลยนะครับไปฟังบางคลิปนักกฎหมายบางท่านเนี่ยไปสอดแทรกความเห็นอะไรเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ชาวบ้านสับสนอย่างนี้นะครับคำสั่งนี้หรือคำพิพากษานี้เป็นคำพิพากษาศาลปกครอง ในคดีปกครองครับคำพิพากษาจะยังไม่ถูกนำมาบังคับจนกว่าคดีจะถึงที่สุดซึ่งต่างจากคดีอาญานะครับหลายคนในสับสนไปพูดให้ชาวบ้านงงคดีอาญาเมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายังไงก็ว่าไปศาลอุทธรณ์พิพากษาก็ต้องบังคับตามนั้นนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนคำพิพากษาแต่สำหรับศาลปกครองอันนี้เป็นคดีปกครองนะครับวิธีปฏิบัติราชการวิธีพิจารณาคดีและจัดตั้งศาลปกครองเนี่ยมาตรา 70 วรรค 2คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นหรือศาลปกครองกลางเนี่ยจะยังไม่ถูกนำมาบังคับใช้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดดังนั้นคดีนี้นะครับคดียังไม่ถึงที่สุดดังนั้น คำพิพากษาจะยังไม่ถูกนำมาบังคับใช้ผลเมื่อก็คือว่าแบบของใบสั่งนะครับที่สำนักงานแห่งชาติออกไว้แบบ1แบบ2ยังคงใช้ได้ตามปกติ 2 ระเบียบกำหนดอัตราค่าปรับก็ยังถือปฏิบัติได้ตามปกติแต่ครับเมื่อเราไปดูในคำพิพากษารวมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรื่องของแบบของใบสั่งนะครับทุกท่านฟังให้ดีแบบหมายความว่า ตัวอย่างรูปแบบของใบสั่งที่ออกเนี่ยนะที่เขามีการโต้แย้งเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะมีข้อความที่เปิดโอกาสให้ชาวบ้านเนี่ยหรือผู้ขับขี่หรือผู้ที่ถูกใบสั่งเนี่ยได้โต้แย้งว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายควรจะมีการโต้แย้งอย่างไรก็ตามเนี่ยในประเด็นนี้ที่ศาลวินิจฉัยก็ยังมีตุลาการศาลปกครองเสียงข้างน้อยบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีหรอกเพราะวันที่คุณไปชำระค่าปรับที่ร้อยเวรบางครั้งก็มีการโต้แย้งกันอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็ว่าไป ดังนั้นครับตัวแบบตัวนี้นะครับ แนวทางที่สำนักงานแห่งชาติจะทำต่อไปก็คือว่า ท้ายที่สุดแม้ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาก็คือเพิ่มเติมข้อความลงไปในตัวแบบตัวนี้ในแบบของใบสั่งให้มีช่องทางให้มีข้อความเพิ่มว่าท่านจะปฏิเสธก็ได้ท่านจะอะไรก็ได้ก็เท่านั้นเองนะมันไม่ได้ทำให้อะไรที่เป็น สิ่งที่ใหญ่มากนะครับใช้คำว่านี้แล้วกันแค่รูปแบบของใบสั่งข้อความมันไม่ครบถ้วนก็เพิ่มเติมเข้าไปนะอันที่สองครับ ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปกำหนด อัตราค่าปรับว่าความผิดนี้ต้องปรับ300 บาทอันเนี้ย ศาลปกครองบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าการกำหนดอัตราค่าปรับเนี่ยเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยว่าที่ผ่านมาสมัยผมเป็นตำรวจเด็กๆชั้นผู้น้อยเนี่ยการที่ร้อยเวรเนี่ยจะเปรียบเทียบปรับหรือจะว่ากล่าวตักเตือนใครเนี่ยมันเป็นดุลพินิจขึ้นอยู่สถานการณ์ขึ้นอยู่กับภาวะการนึกออกไหมครับผู้กระทำความผิดบางคนเนี่ยมาจากต่างถิ่นนะไม่รู้เส้นทางมาก่อนอะไรก็ร้อยเวรก็ว่ากล่าวตักเตือนอันนี้ก็ใช้อำนาจพนักงานสอบสวนว่าอาจจะดุลพินิจว่าอันนี้ผมเห็นด้วยซึ่งในอนาคตเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ว่าศาลปกครองสูงสุดจะมีคำพิพากษายังไงเรื่องนี้สำนักงานแห่งชาติก็ต้องมาปรับแก้ก็คือเรื่องของการกำหนดว่าต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ควรจะต้องไปอยู่ที่พนักงานสอบสวนแต่ละท้องที่แต่ละสถานการณ์ให้เขาใช้ดุลพินิจอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับต่อไปครับประเด็นที่ พูดถึงกันเยอะว่าแล้วที่เสียค่าปรับแล้วต้องทำไงไม่ต้องไปคิดนะศาลไม่ได้มีคำพิพากษาเรื่องพวกนี้นะครับชำระค่าปรับแล้วคดีเสร็จเด็ดขาดแล้วก็ว่าไปเงินก็เข้าหลวงเข้าคลังเข้าอะไรไปแล้วนะครับศาลไม่ได้มีคำพิพากษาแล้วศาลก็จะไม่มีคำพิพากษาเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้ขอไปนะครับศาลจะพิพากษา เฉพาะ2เรื่องว่า1แบบของใบสั่งเนี่ยทั้งแบบ1แบบ2รูปแบบข้อความเนี่ยมันถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายไหมถ้าไม่ถูกต้องครบถ้วนก็เพิกถอนแก้ไขให้มันถูกต้องซะ2การที่ไปกำหนดค่าปรับแบบตายตัวว่าความผิดนี้ต้องเสียค่าปรับ200 300อันเนี้ยไม่ชอบ ไม่ถูกต้องซึ่งประเด็นเนี่ยตำรวจหลายคนก็เห็นด้วยควรจะเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนในแต่ละโรงพักที่จะใช้ในการจะว่ากล่าวหรือปรับมากปรับน้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือพฤติการการทำผิดของผู้ขับขี่รถอันนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นครับตอนนี้ทั้งแบบของใบสั่งและ การชำระค่าปรับยังต้องปฏิบัติตามกฎหมายเดิมคดียังไม่ถูกบังคับใช้คำพิพากษาของศาลยังไม่ถูกนำมาบังคับใช้นะครับเพราะคดียังไม่ถึงที่สุดนะครับน่าจะชัดเจนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ